ก็อริยธรยรมอันประเสริฐอันอริยสาวกนั้นเห็นดีแล้วแพงตลอดดีแล้วด้วยปัญญาเป็นอย่างไรอิทะพิขเวอริยสาวโกปฏิจสะสมุปปาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมนาสิกรโรติพิกุทั้งหลายอริยสาวโกในธรรมวินัยนี้ ยอมกระทำไว้ในใจโดยแยบคลายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุป,ปาโทนั่นเทียวดังนี้ว่าอิมัตสมิงสติอิทงังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ยอมมีอิมัตสุป,ปาทาอิทังอุปัชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อีมัจสมิงอสติอีทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ยอมไม่มีอีมัสสานิโรธาอีทังนิรุชจติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยาทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชาปัจจยาสังขารา พอมีวิชาปัจจยาจึงมีสังขาราสังขาระปัจจยาวิญญาณังพอมีสังขาระปัจจยาจึงมีวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังพะมีวิญญาณปัจจยาจึงมีนามรูปังนามรูปาปัจจยา สลายตานังเพราะมีนามรูปะปัจจัจึงมีสลายตานังสลายตนะปัจปจัยผัสโสเพราะมีสลายตนะปัจจัจึงมีผัสโสผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะปัจจยาจึงมีเวทนาเวทนาปัจจยา ตัณหาเพราะมีเวทนาปัจจยาจึงมีตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังเพราะมีตัณหาปัจจยาจึงมีอุปาทานังอุปาทานะปัจจยาภาโวเพราะมีอุปาทานะปัจจยาจึงมีภาโวภาวะปัจจยาชาติ พอมีภาวะปัจจยาจึงมีชาติคือการเกิดชาติปัจจยาชลามะระนังโสกะปริเทวะทุกขโทมนณสุปายาสาสัมภวันติเพราะมีชาติคือการเกิดปัจจยาจึงมีความแก่ความตายความโสกะ ความปริเทวะความทุกข์กายความโทมานัจใจและความขับแค้นใจทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบท้วนเอวะเมตาสสะเกวรัสสะทุกขขันทัสสะสมุทยโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งทุกขขันทั้งสิ้นนี้ย่อมมี ด้วยอาการอย่างนี้อวิชชาตะเววะาเสสะบิลาคะนิโรธาสังขาระนิโรโทเพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาระสังขาระนิโรธาวิญญาณน,นิโรโธ พอมีความดับแห่งสังขารละจึงมีความดับแห่งวิญญาณะวิญญาณะนิโรธานามรูปะนิโรโทพราะมีความดับแห่งวิญญาณะจึงมีความดับแห่งนามรูปะนามรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโทพราะมีความดับแห่งนามรูปะ จึงมีความดับแห่งสลายตนะสลายตนานิโรธาผัสสนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ,ะสผัสสนิโรธาเวทนานิโรโทเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทน,นาเวทนานิโรธา ตัณหา n i l o โ o เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโ o โ o เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานะอุปาทานะนิโ o t าภวะนิโ o โ o เพราะมีความดับแห่งอุปาทานะ จึงมีความดับแห่งภาวะภาวะนิโรธาชาตินิโรโทเพราะมีความดับแห่งภาวะจึงมีความดับแห่งชาติคือการเกิดชาตินิโรธาชารามารณงโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชันติเพราะมีความดับแห่งชาติ คือการเกิดนั่นแลจึงมีความดับสิ้นแห่งความแก่ความตายความโศกะความปริเทวะความทุกข์กายความโทมนัสใจและความคับแค้นใจทั้งหลายเอวะเมตัสสะเกวรัสะทุกขขันธทัสสะนิโรโทโหติตี ความดับลงแห่งทุกขัดขันทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้สาธุ